วันนี้ครับเราจะพาทุกคนมาชมโครงการใหม่ที่มีบรรยากาศอยู่สบายเหมือนบ้าน
และยังมีห้องที่หลากหลายสามารถตอบโจทย์ความต้องการได้ทุกรูปแบบค่ะ
โครงการนี้ครับอยู่ใกล้ เอ็ม อาร์ ที สถานีแยกไฟฉายเพียงแค่ แปดสิบ เมตร จะเดินทางเข้าเมืองก็ง่าย แถมยังอยู่ใกล้โรงพยาบาลศิริราช
โครงการนี้มีชื่อว่า Nue Noble ไฟฉายวังหลัง ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกของซีรีส์ Nue Noble ที่มาในย่านฝั่งธน
จะเป็นยังไงติดตามไปชมพร้อมๆกับพวกเราได้ในรายการ
แอบดู
คอนโด คุณบามครับ แล้วเราก็มาอยู่ใน sales gallery โครงการ Nue Noble ไฟฉายวังหลังกันแล้วครับ ต้องบอกว่าตัวที่ตั้งโครงการจริงๆนะครับ จะอยู่ตรงสถานีแยกไฟฉาย
ค่ะ
ใกล้ๆกันแค่ แปดสิบ เมตร โครงการนี้อยู่ใกล้กับถนนตัดใหม่ คือเส้นนี้ชื่อว่าเส้นพรานนกพุทธมณฑลสายสี่
ค่ะ
สามารถวิ่งตรงนะครับจากศิริราชผ่านพรานนกนะครับ แล้ววิ่งไปจนถึงพุทธมณฑลสายสอง สายสาม สายสี่ ตัดตรงได้เลยโดยไม่ต้องวิ่งเส้นรถติดที่ถนนบรมราชชนนี ตำแหน่งที่ตั้งของโครงการ Nue Noble ไฟฉายวังหลังก็จะเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างถนนที่เป็นส่วน residential area เกิดใหม่ที่น่าอยู่กับโรงพยาบาลศิริราช
ค่ะ เรียกได้ว่าจะขับรถเข้าเมืองจริงๆก็ได้
ครับ
หรือว่าจะใช้รถโดยสารแบบนี้ก็อยู่ใกล้ เอ็ม อาร์ ที เหมือนกัน การเดินทางก็สะดวกมากๆ
ถูกต้อง คือต้องบอกว่าเส้นพรานนกเนี่ยครับรอบข้างเนี่ยจะแทบจะไม่ค่อยเห็นตึกสูงเลย
อ๋อคุณเป็นคนแถวนี้นี่
ใช่ครับ นี่ครับ เรียกได้ว่าพรานนกเนี่ยอยู่ใกล้ศิริราชนิดเดียว ขับรถไปไม่กี่นาที
ค่ะ อืม
แล้วก็จากศิริราชก็ไปเชื่อมต่อกับวังหลังได้อีก
ตกลงจะไปวังไหนอะ
ไปวังหลังครับ
ไปวังหลังหรือจะไปวังนี้ไม่ใช่เหรอเห็นบอก
วังนี้ยังไม่ไปไปวังหลังครับผม
<laughs>
ไม่ใช่ครับวังหลังคือสถานที่ครับผมครับ
อ๋อค่ะแต่ก่อนไปบ่อยค่ะ ไปสะดวกมากๆเลยข้ามเรือตรงนั้นก็คือของกินของอะไรก็เยอะแยะ
ฮะ ใช่สำหรับคนที่อยู่แถวนี้นะครับจะเห็นว่ารอบข้างเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่เป็นอาคารพาณิชย์สูงไม่กี่ชั้น เพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยมีจะแทบจะไม่มีตึกอะไรมาบังวิวเลย
วิววิวก็คือเคลียร์จริงๆก็เคลียร์ทุกชั้น
ครับ
โครงการหน้าหน้าตึกเนี่ยจะหันหน้าไปทางทิศใต้
อืม
ตรงนั้นจะเป็นทิศเหนือ
ใช่
จริงๆตรงนี้ก็คือจะโล่งๆหมด
ครับ
ยังไม่มีตึกอะไรมาบัง
อ่า เราจะได้เห็นความเรืองรองของวัดอรุณ วัดพระแก้วแล้วก็พระบรมมหาราชวัง
โอ้สวย
เพราะตอนกลางคืนจะมีสีและจะเห็นแนวนะครับ
หรอ
ด้านหลังคาเนี่ยเป็นสีทองๆเรายังมองเห็น
ค่ะ อืม อันนี้คือตัวโครงการนะคะ โครงการเนี่ยจะเป็นคอนโดสูง ยี่สิบสอง ชั้น ก็คือจะมีหนึ่งอาคารตรงนี้เลย ด้านล่างเนี่ยจะเป็นชั้นใต้ดินสำหรับจอดรถ สอง ชั้นเสร็จแล้วก็จะมีชั้น
ครับ
สอง กับชั้น สาม ให้จอดรถ ชั้นพักอาศัยเนี่ยจะเริ่มแต่ชั้น สี่ ถึงชั้น ยี่สิบเอ็ด เขายกส่วนกลางทั้งหมดให้กลายเป็น sky facility พื้นที่
อยู่ top floor เลย
ส่วน ใช่ พื้นที่ส่วนกลางจะอยู่ที่ rooftop ข้างบนทั้งหมดเลย
ครับ
แต่ว่าก่อนจะขึ้นไป คนชั้นสี่ คุณได้แบบ
ครับ
benefit ส่วนส่วนตัวเบาๆ
อ๋อ
คุณสามารถแบบออกมาพักชาร์จแบตอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ บรรยากาศโทนสีที่ใช้นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นสีออกสีไม้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีพวกเติมสีเขียวในพื้นที่สีเขียวลงไป
อืม
บรรยากาศก็จะ homey เหมือนอยู่บ้าน
ถูก
เหมือนที่เราเห็นการตกแต่งภายในเซลล์แกลเลอรี่นี้ด้วย
เข้าไปดูข้างในจะดูอุ่นกว่านี้อีกจะบอกให้
ครับผมครับ
ด้านบนเนี่ยจะมีสระว่ายน้ำ มี sky lounge มี co-working co-kitchen ใช่ไหมคะ เขาก็จะมีฟิตเนสโยคะ
ครับ
ก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางให้ลูกบ้านขึ้นมาใช้ได้ แล้วก็มี moon deck ด้วย ให้ขึ้นมาแบบว่าแบบ
อ๋อ ชมวิว ชมแสงจันทร์ตอนยามค่ำคืนครับผม
แสงพระจันทร์ ทีนี้ลองมาดู type ห้องบ้างสำหรับ type ห้องของที่นี่นะคะ มี ห้า แบบก็คือจะเป็นไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ไซส์ X แล้วก็เป็นไซส์ plus สังเกตไซส์ X มีความพิเศษไซส์
เป็นยังไงฮะ
X ก็คือนี่เหมือนกัน
อ๋อ เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอลค่ะ
ครับผม
สำหรับ type X นะคะ ก็จะมีความพิเศษคือห้อง type เนี้ยเขาจะมีแค่ floor และหนึ่ง unit เท่านั้น
อ
อืม
ื ม ฟังก์ชันเนี่ยก็เป็นเหมือน one bed plus
ค่ะ
สามารถเติมที่นอนขนาด สาม ฟุตเนี่ยลงไปในห้อง plus ได้ด้วย
อืม
นะครับ ก็ได้ฟังก์ชันเหมือนได้นอน สอง ห้อง ภาพรวมโครงการก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
อยากจะไปดูห้องว่าเขาตกแต่งออกมาเป็นยังไง น่าอยู่แบบที่เราพูดไว้ตอนต้นหรือเปล่า
ไปไปดูกัน
ครับผม
ขออนุญาตเสิร์ฟค่ะ
ครับผม
อาหารว่าง
คุณครับ
เขาเตรียมอาหารว่างมาให้
เขาน่าช่วยเติมอาหารเต็มให้ผมหน่อย <laughs> นะครับ
<laughs>
ผมดูอาหารว่างนี่มัน
ว่างไป
ว่างไปครับ
ค่ะ จะบอกว่าตอนนี้นะคะ เราเข้ามาอยู่ในห้องตัวอย่างขนาด ยี่สิบหก ตารางเมตรแล้ว ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นห้องไซส์ M
เป็นห้องที่มีขนาดถัดขึ้นมาหน่อย ฟังก์ชันในการใช้งานแบบ หนึ่ง ห้องนอน นี่เรามาเริ่มดูจากส่วนนี้ครับ
ค่ะ
เรามีส่วน living
อ่า
คือต้องบอกว่าโครงการนี้มันเหมือนซีรีส์
นี่
Nue Noble อื่นๆทั้งหมดก็คือเขาให้มาแบบ fully furnished
ค่ะ
ให้เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นนะครับแต่สิ่งที่พิเศษสำหรับการที่อยากจะชวนทุกคนมาดูห้องตัวอย่างที่สำนักงานขาย
อืม
ก็คือการที่เขาตกแต่งนะครับ built-in บางอย่างและ
มูโทน
mood tone ให้เห็นว่าการที่เราตกแต่งแบบเนี้ยมันทำให้ feeling การอยู่อาศัยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์สีสันที่เขาให้มาก็คือเราจะได้เป็นโทนนี้เลย โทนเขาจะอุ่นแล้วก็ดู homey มากๆเริ่มเข้ามาจากส่วนแรกนะคะ
ใช่ อืม ใช่ ครับ
ส่วนแรกที่เราจะเจอเหมือนเดิมตามนิวเขาให้อยู่แล้วก็คือเป็นชั้นวางรองเท้าตร่งนี้นะคะ
ใช ที่ชอบก็คือว่าลักษณะนี่หน้าบานที่เขาใช้นะครับในตู้ต่างๆในห้องนะครับที่เขาให้เป็นเฟอร์นิเจอร์แบบมาตรฐานเนี่ยจะเป็นไม้จะมีผิวมี
ค่ะ อืม ค่ะ
texture เนี่ยแบบไม้
อันนี้เป็นจุดเด่นของการการใช้เฟอร์นิเจอร์โทนสีนี้อยู่แล้ว
ครับ ครับมันเป็นเรื่องของการแบบเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนาะถ้าเกิดเราเบื่อในสิ่งที่มันเป็นแบบ
ค่ะ
metallic อ่ะพลาสติก
เขาเรียกว่าก็เป็น back to basic อ่ะ
อ่าใช่กลับมาสู่นี่ก็ธรรมชาติ
มันเป็น nature อ่า มันเป็น natural อ่า
สีสันก็ทำให้รู้สึกแบบ นิ่งขึ้น
ต่อมา ทีนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ครัวที่จะได้นะคะ
ครับ
นี่เราก็จะได้แบบนี้เลย โทนสีแบบนี้ ตรงนี้เราก็เป็นเปิดออกมาได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลิ้นชัก อ่า
อ่าเขาทำมาให้ครบก็คือว่าคราวนี้นะมีทั้ง hob และ hood เรียบร้อยนะครับ
ถูกให้ของ เม็กซ์ มาเลย
ครับผมนะฮะก็มีตรงนี้แล้วมีช่องด้านบนที่สามารถเก็บของได้นะครับถัดเข้ามานิดหน่อยอยู่ฟังก์ชันอยู่ด้วยกัน
อืม ค่ะ
ก็ไม่มีอะไร match ไปกว่าฟังก์ชันของ dining นะครับ ก็มีโต๊ะ
ก็มีโต๊ะมีเก้าอี้ให้สองตัวแบบนี้
สองที่นั่ง นี่เขาทำตกแต่งขึ้นมาให้ดูนะครับ
ใช่
มันเป็น ยี่สิบหก ตารางเมตร
อืม
ที่มันไม่ได้เข้ามาแล้วแคบ คุณสามารถที่จะวางโต๊ะแล้วยังทำ built-in ที่นั่งเล็กๆขึ้นมาตรงนี้ได้อีก
อ๋อ
นะครับมันก็เลย
ก็คือจะมีเป็น feeling ว่าแบบเดินเข้ามาแล้วไม่ได้แบบว่า อ่ะ ขอโทษนะ
ครับโอ้โห
ขอเดินหน่อย
<laughs> คุณไต่เป็น Spider Girl เลยนะครับผมนี่แล้วก็มีเขาทำนะครับลักษณะของการดีไซน์ทำจุดเด่นเรื่องไม้ให้มันชัดเจนขึ้นมา
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำแสงสีมันก็เข้ากันไปหมดเลยนะห้องนี้
อ่า
เนี่ยฮะด้านในเหมือนเพิ่งกินข้าวอิ่มมานะฮะคุณถ้าคุณท้องอืดขนาดนี้คุณควรไปโรงพยาบาลศิริราชครับ
เยี่ยม ไม่ได้ท้องอืดค่ะจำลองให้ดูว่าถ้าเราอยู่ที่นี่ใช่ไหมเราทานอาหารอะไรเรียบร้อยปุ๊บ
ใกล้มากฮะ ครับ
นี่แหละก็จะเป็นมุมที่เรามาหย่อน
อ่าหย่อน
ตัวลงมานะคะเฟอร์นิเจอร์ตัวเนี้ยเขาก็ให้มาแล้วแบบนี้
ครับครับผมครับ
สีนี้โทนนี้
ครับ
อ่า แล้วก็จะเราจะได้โต๊ะกลางนี่ค่ะเป็นแบบโทนเทาๆใช่
โต๊ะกลางสีที่ matching กันนะครับชั้นวางทีวี
อืม
นะครับฟังก์ชันนี้ก็จะอยู่ด้วยกันหมดในห้องนี้ที่เป็นส่วน
ค่ะ
living นะครับ
ซึ่ง living จะอยู่ใกล้กับ
อ่า living อยู่ใกล้ระเบียงนะครับ
ระเบียง
สามารถออกไประเบียงด้านนอกได้นะฮะใช้งานได้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ทำให้มันเข้ากับเทรนด์ตอนนี้ตั้งปลูกต้นไม้สวยๆไว้นะครับห้องนี้ตำแหน่งแอร์ก็จะติดตั้งอยู่ตรงบริเวณโซฟานะครับ
อ่าต่อมา
ก็จะสะดวกสำหรับคนที่นั่งดูทีวี
ค่ะ อืม
ครับ
ต่อมาเข้ามาดูในห้องนอน ฮึบ
โอ้โห คุณครับ
ซ้อม ซ้อมแขน จะบอกว่าที่นี่ก็ออกกำลังกายได้เหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ คุณจะออกกำลังกายกับวงกบประตูเลยเหรอครับนะฮะเข้ามาด้านในครับ
ค่ะ <laughs>
ด้านในนี้จะเป็นตำแหน่งที่วางเตียงนะครับ ได้เต็มๆสองข้าง
ขออนุญาตเดินให้ดู
โอ้โห
กว้างแล้วก็เขาก็จะมีโต๊ะหัวเตียงมาให้แล้ว
ครับ
เอ้ย มีข้างๆโต๊ะหัวเตียงเอาไว้ให้ใส่ม่านเนี่ย
อืม
อ่าเป็นไงไม่ได้ติดอะไรอย่างงี้
ใช่ คือพื้นที่ที่จะดูว่านอนในในห้องนอนนะครับ แล้วดูว่ามันอึดอัดมันแคบไหมแล้วก็ดูได้จากพื้นที่รอบๆเตียงเนี่ยแหละ
ค่ะ
ถ้าเกิดนี่สามารถวางโต๊ะข้างเตียงได้ทั้งสองฝั่ง แล้วก็มีพื้นที่สามารถเดินได้
ค่ะ
อันนี้ก็สะดวกสำหรับการที่เราจะ
อ่ะเปลี่ยนผ้าปูที่นูอนอย่างงี้
เปลี่ยน ผ้าป นะครับ อันนี้ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่าง
ใช่ซึ่งเป็นกระจกบานเลื่อน
นะครับ ครับ ให้เราสามารถได้ใช้งานได้ตรงนี้ด้วย
เปิดออกไป
สิ่งที่โครงการให้มานะครับ นอกเหนือจากตำแหน่งเตียงตู้ข้างเตียงนะครับ
ค่ะ
ก็ยังจะมีตู้เสื้อผ้ามาให้อีกนะครับ
อืม
ดีไซน์ก็แบบนี้ครับผม
อ่า
อืม นี่
ปึ๊บ ข้างในเขาก็ทำฟังก์ชันให้ใส่ของได้แล้วเรียบร้อย
ครับ สีสันเนี่ยโทนทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์เป็นไปในทางเดียวกันหมดเลยทั้งห้อง
นะคะ ค่ะ
เสื้อที่เขาออกแบบไว้นี่คุณจะอยู่นี่ใช่ไหมครับ
ก็ยังเป็นโทนเดียวกัน
ได้เลยนะครับ
เอาถุงผ้ามาไหม
ทำไมฮะ
จะพับพับเสื้อเก็บ
เดี๋ยวคุณครับ คุณต้องใจหักห้ามใจบ้างนะครับ
ตรงนี้เขาก็จะให้เหมือนกัน เป็นโต๊ะ
อืม
เป็นสำหรับแบบเป็นมุมเครื่องแป้งให้สาวๆนะคะ
ครับ
มีกระจกติดมาให้เรียบร้อย
อ่า
อ่า หลังจากนั้นอ๋อทำยังไงดี อยากเข้าไปแบบเติมแบบล้างมงล้างมือแต่งหน้าแล้วแบบมือเลอะอ่ะเข้ามา
อ๋อ ครับ
เราก็มาใช้สุขภัณฑ์ในห้องน้ำได้อย่างนี้นะคะ
อ่า คุณบามพาชมไปเลยครับ
นี่ ซิงค์ล้างมือเป็นของ Lavens เหมือนกันนะคะ นี่เราก็จะมีสุขภัณฑ์ตรงนี้มีช่องสำหรับเก็บของได้ เอาจริงๆอ่ะอยากจะบอกว่าอันนี้มีประโยชน์มากคุณ เพราะว่าเวลาเรามีพวกไม้ถูพื้นหรือไม้ขัดห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันสูงใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
เราไม่ต้องมาปักเปิกอะไรตรงนี้เลยนะ หมายถึงว่าเราไม่ต้องมาติดแขวนข้าง
อ๋อ
เราไปซ่อนไว้ตรงนี้ไม่มีใครเห็น
เราหามุมเป็นมุมเก็บของอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้
ใช่
น้ำยาล้างนู่นนี่
พวกแปรงไม้ต่างๆ
ครับ
เราซ่อนได้นะคะก็คือจริงๆ
ครับ
พอห้องที่มันมีฟังก์ชันเพิ่มเติมเสริมอะไรมาเงี้ย มันก็ง่ายสำหรับคนอยู่
อืม
เรามาถึงเราว่ามันครบแล้ว เราแค่ซื้อของมาเติม เราก็อยู่ได้สบาย
ครับ
เข้ามาด้านในค่ะตรงนี้
เตรียมให้ครบอีกนี่มีฉากกั้นนะครับสำหรับส่วนเปียกส่วนแห้งไว้เรียบร้อยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณครับ
<laughs> รู้เลยเห็นเสาไม่ได้
โอ้โห ไม่ได้เลยนะฮะครับ คุณต้องใจเย็นๆหน่อย
<laughs> น่านี่ก็มีฉากกั้นนะคะ ตามนี้เลย
ครับ โอเค นี่ก็ครบนะครับสำหรับห้องแรกห้องนี้นะครับ ต่อไปเราจะพาไปดูห้องที่มีไซส์ใหญ่มากขึ้นหน่อย เป็น Type
ไท L ค่ะ
L นะครับ เป็นยังไง ห้องขนาด สามสิบจุดห้า ตารางเมตรครับ และเข้ามาสู่ห้องนี้ครับ เราจะทำให้ทุกคนได้เห็นว่าความแตกต่างของไซส์ที่เพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับห้อง
ค่ะ
ยี่สิบหก ตารางเมตรเป็นยังไงบ้างนะครับ
อืม เข้ามาจุดแรกเลยที่เห็นนี่
ครับ ครับ
ตู้รองเท้าสูงๆ
อ่า
ใหญ่ๆ แบบนี้ เราใส่
มีพื้นที่เพิ่มนะครับสำหรับฟังก์ชันที่จะทำเป็นตู้ได้เต็มความสูงเพดาน
ค่ะ
ซึ่งอยู่ที่
สองจุดห้า เมตร
ครับ นั้นก็จะมีด้านล่างเก็บรองเท้าได้ ด้านบนก็แยกไปเก็บอุปกรณ์ต่างๆ
ถูก ซึ่งห้องนี้สิ่งที่เพิ่มมาคือเราจะได้ตรงนี้
อ่า
คล้ายๆกับการเราได้นั่งโซฟาตัว L
เหมือนกึ่งๆเป็นสตูเพิ่มมาอันหนึ่งนะครับ
อ่า เอามายืดขายืดเข่าอ่า
เติมมาอีกตัวหนึ่ง ด้านในตรงนี้ครับ ความแตกต่างชัดเจนเลย ก็คือได้พื้นที่ครัวปิดนะครับสำหรับคนที่ทำอาหาร
ครัวปิด
ไม่ว่าจะเป็นอาหาร local
ค่ะ
อาหารอีสาน อาหารใต้
ค่ะ อืม
การเครื่องแกงนี่กลิ่นจะรุนแรงมาก เคยไหมผัดกะเพราทีนึงอะผัดกะเพราอะกระทะเดียวจามทั้งห้อง นั่นแหละฮะ
อ๋อ
เราต้องมีครัวปิดแบบนี้
ก็ยังจำอยู่ดี
คนคนผัดจาม
เพราะ <laughs> ใช่ ถ้าใครที่ชอบการทำอาหาร layout นี้ก็จะตอบโจทย์คุณ ที่สำคัญจริงๆมาใกล้ๆตรงนี้ง่ายมากเลยนะ
อืม
ตลาดบางขุนศรี
อะไรฮะ ตลาดบางขุนศรี
มีตลาดสดให้มาซื้อข้าวซื้อของไปทำกับข้าวได้
อ๋อ
แมคโครก็แมคโครจรัญก็ใกล้
อืม เนี่ย เหมาะกับคนทำกับข้าวนะครับ
ๆค่ะ
ฟังก์ชันที่ได้นะครับ คุณจะได้ทีเนี้ยตู้ครัวสองฝั่งเลย
ค่ะ
นะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นพื้นที่สำหรับเตรียมอาหาร เก็บล้างอยู่ในตัว
อืม
อีกฝั่งหนึ่งคุณจะได้พื้นที่สำหรับทำอาหาร cooking
ค่ะ
แยกทั้งสองอัน เพราะฉะนั้นอันเนี้ย perfect มากสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นครอบครัวใหญ่ แต่ชอบทำอาหารเนี่ยคุณจะมีพื้นที่เตรียมอาหารเก็บของเพียงพอนะครับ แล้วยังอยู่ติดกับระเบียงอีกด้วยนะ
ระเบียง
ก็เปิดระบายอากาศช่วยได้ด้วย
ให้ flow flow อ่ะสำหรับห้องนี้นะคะ ผนังก็จะได้เป็นฉาบเรียบทาสี
ครับ
ขาว แต่ว่าถ้าคุณชอบให้โทนมันแบบว่า matching กับเฟอร์นิเจอร์อะไรอย่างนี้ คุณเลือกวอลเปเปอร์ลายอ่อนๆ
อ่ามาดู
สวยๆ มาแปะได้เหมือนกัน
สไตล์ได้นะครับ
เข้ามาด้านในค่ะ อันนี้เขาจะทำโซนกั้นไว้ตรงนี้ให้ แต่ว่าอันนี้เขาทำให้ดูว่าเราสามารถทำเป็น walk in
อ่า สามารถเลื่อน ทำบานเลื่อน
อ่า
ให้กั้น section การแยกกันเหมือนอารมณ์
ใช่
walk in closet
ชั้นนี้มีมาให้แล้ว ตู้เสื้อผ้าตามนี้ ตู้เสื้อผ้าที่นี่จะใหญ่ขึ้นหน่อย
แล้วก็ด้านในนะครับก็คล้ายๆกันครับ พื้นที่สำหรับวางเตียงเนี่ยก็จะได้โต๊ะข้างเตียงสองฝั่ง โทนห้องนี้ก็จะทำเป็นโทนที่ดูแบบมีสไตล์มากขึ้น
อืม อ๋อตรงนี้เราติดตั้งทีวีได้นอนดูสบายๆ
นะ ครับ
แอร์อยู่ตรงปลายเท้าพอดีนะคะ
ครับ เผื่ออันนี้ได้ดูได้เห็นว่าเผื่อใครบอกว่าเอ๊ะเราอยากได้ความ modern หน่อย
อ่ะ
จะอยู่กับสิ่งที่โครงการทำให้มาที่มันเป็นเรื่องของ homey ธรรมชาติได้ไหมนี่การลักษณะการใช้วอลเปเปอร์นะครับภาพตกแต่งห้องนี้ modern ขึ้น
modern ขึ้น ห้องน้ำอยู่ด้านในห้องนอนเช่นกันจริงๆ
ครับ
ถ้ามันมี section กั้นตรงนี้ด้วยอ่ะ ก็ไม่ไปรบกวนคนที่นอนอยู่นะพักผ่อนได้
ครับ ครับห้องน้ำที่อยู่ในห้องนี้ก็จะฟังก์ชันเหมือนกันกับห้องที่ผ่านมานะครับอ่ะสุดท้ายเป็นห้องไฮไลท์ที่จะพาไปชม
เหมือนกันเลยค่ะ ไป
เชิญครับแล้วก็นี่นะครับก็คือห้อง type ใหญ่ที่สุดของโครงการนี้
ก็คือขนาด สามสิบสี่จุดห้า ตารางเมตร
ครับเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
type plus
ค่ะ
นะครับก็คือว่าจะมี หนึ่ง ห้องนอนและอีก หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ ซึ่งสามารถใช้ฟังก์ชันเป็นห้องนอนได้ด้วยนะครับจากจุดแรกก็คือห้องนี้เป็นห้องหน้ากว้าง
ค่ะ อืม
ที่สุดของโครงการ
อืม
กว้างขนาดไหนคุณเข้ามาคุณครับเดินเข้ามาแล้วคุณมีระยะส่วน living area นะครับยาวมาเลย
ระยะระยะอ่า
สิ่งที่เราจะได้แตกต่างจากห้องอื่นนะครับ คุณจะได้โต๊ะรับประทานอาหาร
ทานอาหาร
สี่ ที่นั่งอยู่ตรงกลางห้อง
ค่ะ
คือตำแหน่งแบบสบายๆเลยคุณจะเข้าตรงไหนนะครับ จะลุกจะนั่งออกยังไงนะครับ
อ่า
ง่ายมากสะดวกมาก เพราะว่าห้องนี้มันมีความกว้างที่เพียงพอที่ได้มาอีกและผมชอบมากก็คือเป็น island ตรงนี้นะครับทำให้พื้นที่ตรงนี้เชื่อมต่อกันเป็น long island เลย
เออเออขอสักแก้วได้ไหมคะ
ได้สิครับอ่าฟบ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 อ่าใส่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 อ่าครับผมครับอ่า
อ่าได้ลองไอแลนด์มาแล้วไม่ใช่คนละอันค่ะ
เอาลองไปชิมนะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะครับ
คือตัวเนี้ยโครงการให้มาแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วจริงๆมันเหมือนมันเป็นการเปลี่ยนอารมณ์การอยู่อาศัยนิดนึง
ครับ ใช่
นอกจากเราจะแบบเออทำครัวกระจุกกระจิกกันอยู่ตรงนั้นเออเรามาแบบเตรียมอาหารกันอยู่ตรงนี้
อืม ใช่เป็นแม้เวลาคุณซื้อกับข้าว
ค่ะ
ซื้ออาหารซื้ออุปกรณ์เข้ามาจากข้างนอกคุณเปิดประตูบ้านเข้ามาคุณไม่รู้ที่ทางจะวางตรงไหน
วางตรงไหน
ใช่ไหมคุณก็มีพื้นที่ตรงนี้ วางของ
ใช่ วางถุงกับข้าว
พัก ไปทำนู่นทำนี่เอาของใส่ตู้เย็นใช่ไหมครับ
ตู้เย็น
เก็บเตรียม
ไปช็อปมาที่ห้างเซ็นทรัลไปแมคโครมาอะไรอย่างนี้
อ่า ครับ แล้วฟังก์ชันไม่ได้มีแต่เป็นเป็น island ข้างบนก็จะมีเป็นเหมือนเป็น shelf
ชั้นวางของข้างล่างด้วยใช่
ทั้งสองข้างให้ซึ่งฝั่งนี้
อ๋อสะดวก
ฝั่งนี้นะครับเขาจะทำช่องไว้สำหรับใส่นี่ไมโครเวฟตรงนี้
ไมโครเวฟได้ก็ว่าตรงนี้หายไปไหน
ครับ แล้วยังมีลิ้นชักเก็บของลึกตรงนี้อีกขอเก็บไว้นะครับ
ใหญ่มากๆ นี่ทีนี้ถึงบอกว่าพอเขาเอาไมโครเวฟมาไว้ตรงนี้อะทำให้ตรงนี้สามารถใส่เครื่องซักผ้า
ครับ อ่า
เข้าไปได้พอดีนะคะ
ครับ ก็ตรงนี้ก็จะได้ครัวนะครับ เป็นตัว I นะครับ ตรงๆยาวๆแบบนี้นะฮะ หน้าตาเหมือนกันกับห้องอื่นๆนะครับ
ตู้ข้างบนได้ยาวแบบเต็มๆ ต่อมาเลยเมื่อกี้พูดเป็นห้องพลัสใช่ไหมคะเราก็จะมีห้องอเนกประสงค์อีกห้องหนึ่ง
ครับ อ่ะ
เราทำเป็นห้องนอนใช่
ห้องพลัสอยู่ตรงนี้เลยครับ
ทำเป็นห้องนอนได้ไหม
นี่ได้เราใส่เตียงสามฟุตลงไปในนี้ได้
ทำได้
ฟิตมาเขาให้ตู้เสื้อผ้ามาให้แล้วด้วยนะครับ
ค่ะ ตู้เสื้อผ้ามาแล้ว
หน้าต่างนะครับ บานใหญ่
อ๋อ
บานใหญ่เหมือนกันนะฮะ
ค่ะ แต่พอได้บานใหญ่ๆแบบนี้ ได้แสงเข้าเยอะๆแบบนี้ เราเนรมิตห้องนี้ให้เป็นห้องทำงาน คุณก็จะได้แสงธรรมชาติ
ได้เหมือนกัน
โอ้โหสมองไบรท์เลย
ครับ
ทำงานดี ไม่เสีย ไม่เสียสายตาด้วย
ใช
มี่แอร์ให้ด้วย
ใช่
สวยมากๆห้องนี้
สิ่งที่เขาทำให้มันยืดหยุ่นในการรับแขกมากขึ้นก็คือเขาจะดึงเอาตัวห้องน้ำ
ค่ะ
มาไว้อยู่ด้านนอก ก็จะ access ได้ส่วนที่เป็นจากส่วนที่เป็น living area นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ฟังก์ชันเหมือนกันกับทุกห้องที่เราพาชมที่ผ่านมา ถัดไปนะครับกับส่วน dining ก็จะเป็นพื้นที่นั่งชมทีวี ก็จะมีระเบียงส่วนตัวด้วยนะครับทำให้คุณได้ชมวิวออกไปด้านข้างนี้ด้วย และระเบียงนี้ก็จะเป็นระเบียงที่ซ่อนฟังก์ชัน
ค่ะ คอมเพรสเซอร์
คอมเพรสเซอร์อยู่ด้านใน
เพราะเขาจะมี grille บังอยู่คอมเพรสเซอร์อยู่ด้านบน
ใช่ครับอยู่ด้านในฝั่งนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณมองออกมาจากกำแพงผ่านตาออกไปนะครับ ก็จะไม่เห็นคอมเพรสเซอร์แอร์
อ่า
นะครับนี่เห็นไหมแล้วพอใช้กระจกไปก็ทำให้ลดข้อจำกัดในเรื่องความตื้นของห้องทำให้ห้องดูมีมิติดูลึกมากขึ้นนะครับ
ค่ะ อ่าใช่ ทีนี้เข้ามาที่ที่ห้อง ห้องนอน
นี่ผมชอบแสงธรรมชาตินะครับที่พาดผ่านลงมาบนผ้าปูที่นอนมาก นี่เราจะเห็นว่าเวลาเขาเลือกใช้นะครับ สีสันของผ้าปูที่นอน
เอากลับบ้านสิ แสงธรรมชาติ
นะฮะและผ้าคาดนะครับที่สีออกเขียวๆหน่อยนี่ดูแสงที่มันมาผ่านเรื่อยๆจินตนาการออกเลยว่าเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์ที่เราตื่นสาย
ค่ะ ค่ะ
เป็นบรรยากาศแบบนี้
ซึ่งในห้องนอนก็อ่ะพื้นที่ตรงนี้เดินได้วางทีวีตรงนี้ไว้ แล้วก็มุมนั้นก็จะเป็นมุมของโต๊ะเครื่องแป้งที่อยู่ติดกับตู้เสื้อผ้าที่เขา
ครับ
built-in มาให้แล้วเรียบร้อย
อ่าเขาฟังก์ชันครบนะครับก็มีห้องนอนนี้เป็นห้องนอนหลัก
ค่ะ อืม
ของห้องไทยนี้นะครับ
ค่ะ
และเนี่ยแหละครับก็คือทั้งหมด ของห้องที่โครงการ Nue Noble ไฟฉายวังหลังที่เราทั้งสองคนพามาชมกันในวันนี้ครับ
ค่ะสำหรับใครที่อยากเห็นโครงการนี้ว่าหน้าตาจะดูอบอุ่น น่าอยู่แค่ไหนนะคะ เข้ามาได้ที่ Sales Gallery นะคะ เขาเปิดให้ชมแล้วทุกวัน แต่ Sales Gallery อยู่คนละที่กับ site นะคะ แต่ว่าอยู่ไม่ไกลกัน ถ้าใครมาดูห้องชอบอยากไปดู site จริงขับรถออกไปนิดเดียวผ่านแยก
ครับ ไฟฉายใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็กดไลค์กด
ไฟฉาย
Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนได้ใน Channel Living Sneak Peek เช่นเคยครับ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะพาไปแอบดูคอนโดที่ไหนติดตามกันได้นะคะ กับรายการ
แอบดู
คอนโด